เป็นอิสระจากความคิดขึ้นมา เนี่ยก็เรียกว่าเป็นผู้พ้นออกจากมโนกรรม ไม่ไหลไปกับสัญญาความจำต่างๆ ไม่ไหลไปกับอดีต ไม่ไหลไปกับอนาคต ชีวิตมีเพียงแค่ลมเข้ากับลมออก เมื่อหมดลมเข้าลมออกก็หมดชีวิต เนี่ย เห็นไหม เนี่ย เรากำลังมาฝึกทั้งนั้นแหละ เนี่ย เรียกว่าภาวนา ภาวนาหมายถึงการเจริญ เจริญขึ้นในธรรม หรือเรียกว่าพัฒนา นะ ถ้าไม่เข้าใจก็เรียกว่าพัฒนานั่นแหละ สิ่งที่มันจะพัฒนาได้ มันต้องสร้างขึ้น ฝึก พยายาม นะ ถ้าไม่พยายามมันจะพัฒนาได้ยังไง นะ ทุกอย่างเกิดจากเหตุ นะ ธรรมจะเกิดมันก็ต้องมีเหตุในการเกิดธรรม กุศลอกุศลมันมีเหตุในการเกิดทั้งหมด มันเป็นเรื่องของกรรม นะ เรื่องของกรรม ถ้าเข้าใจเรื่องของกรรม เรื่องกฎของกรรมเนี่ย โอ้ สบายแล้ว ถือว่าท่านรู้จักธรรมะ นะ ทีนี้เราจะเป็นอยู่ด้วยกรรม นะ จนไม่เกี่ยวกับกรรม ไม่ข้องกับกรรม แต่อาศัยกรรม เราจะโทษแต่เรื่องอดีต โทษ คนเข้าใจว่ากรรมน่ะเป็นเรื่องของอดีต อดีตชาติ นะ ไปโทษอดีตชาติ ไม่โทษปัจจุบันว่าตัวเองกำลังทำอะไร ไม่โทษปัจจุบันเลย นู่นไปโทษอดีตนู่น นะ ชาติที่แล้วนู่น ชาติไหนก็ไม่รู้ มันโทษไปนู่น แต่ไม่เคยโทษปัจจุบันว่าขณะนี้เรากำลังทำอะไร นะ เคยสำรวจตัวเองไหมว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี้ นะ มันบริบูรณ์ไหม มันขาดตกบกพร่องตรงไหน นะ อยากได้อะไรมันก็ต้องดูตรงนี้แหละ ตรงกรรมนี่แหละ นะ ไม่มีใครมาดลบันดาลให้เราได้หรอก ไม่มี นะ ความสงบ ไม่มีใครดลบันดาลให้เราได้ นะ มีแต่เราเองที่เป็นผู้สร้างขึ้นมา ความสุขความทุกข์ก็เช่นกัน เราเป็นผู้สร้าง นะ